สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 24 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานก็เข้า3นอยเลยนะ เข้า3ฮานอยเลยนะทุกคนนะ3ฮานอยพิเศษ 8 4 9 แล้วก็ 76 นะ8 4 9 7 6 49 นะตรงๆเลยนะ เข้า 49 ตรงๆเป็นตัวเน้น เป็นตัวเน้นตัวฟัน หวยฮานอยปกติ 888 แล้วก็ 43 ก็เข้าแบบตรงๆเลยนะ 43 นะ เข้าเป็นตัวเน้น สำหรับ VIP 996 แล้วก็ 41 ก็เข้าอยู่นะ แต่ว่าเป็นตัวกันนะ 41 ตรงๆมาเข้าตรงๆ 3 นอยเลย นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ หวยฮานอยของเมื่อวานนี้ก็มาตามกันต่อมาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นฮานอย ฮานอยกาซาดนะ ฮานอยกาซาดเมื่อวานไม่มาเนาะ กาซาดนะครับวันนี้มาแน่นอน2กับ3 2กับ3มาแน่นอน 25 26 20 35 36 แล้วก็ 30 นะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี 29 39 แล้ว 24 แล้วก็ 28 ละกัน เอา2ละกันนะ คงจะเหลือมาหน้า2แหละ เมื่อวานนี้ออก22นะ คงจะเหลือมา ตัวนี้นะครับ25 26 20แล้วก็30นะครับผมหวยฮานอยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไป ก็จะเป็นพิเศษ ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น9นะ9กับ7มา9กับ7นะครับก็จะมี91 92 91 92 93 71 72แล้วก็73นะครับตัวกัน96 76 98นะ แล้วก็90แล้วกัน เน้นที่9แล้วกันนะ เน้นที่9แล้วกันตัวเน้น91 92 93แล้วก็7 7 72 91 92 93 72นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วขอให้มาแล้วกัน9กับ7ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกตินะครับผม ต่อไปเป็นปกตินะครับ ฮานอยปกติก็9กับ7นี่แหละ7กับ9มา นี่แหละวันเนี้ย7กับ9นี่แหละ ก็จะมี72 70 75 92 90แล้วก็95นะครับ กันไว้ด้วยเนาะก็จะมี76นะ96 71แล้วก็74แล้วกัน เอา7แล้วกันนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข7นะตัวเน้น ตัวเน้นนะครับ 70 7 72 70 75 แล้วก็ 90 นะครับ หวยฮานอยปกตินะครับก็จะไปแล้ว ต่อไปก็มาดูหวยฮานอยสุดท้ายแล้วกัน หวยฮานอยสุดท้ายก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นอย VIP วันนี้ก็จะเป็น 7 กับ 9 7 กับ 9 แน่นอนก็จะมี 71 72 71 72 73 91 92 แล้วก็ 93 นะครับ ตัวกันนะครับ 75 95 นะ 76 แล้วก็ 74 แล้วกันนะ วันนี้ผมให้ 7 กับ 9 นะ พี่ๆก็เอา 7 กับ 9 มาจับคู่กันด้วยนะ อย่าลืมเอา 7 กับ 9 มาจับคู่กันด้วยนะครับนะ เอา 7 แล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี 71 72 73 แล้วก็ 93 นะครับ หวยฮานอยนะครับผมนะ สูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 แล้วกันนะ วันนี้มี 7 8 9 นะครับพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ได้เลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ